เออกูใส่ทั้งมือถือทั้งอันเน็ตบ้านนะเจอตีหนึ่งล่ะมันคือลงสากอ๋อมันบอทบอนี่บอทบอทอีกแล้วฟิว
บอดบอดบอดถ้าลงแบบสไตล์เนี่ย
<laughs> ยังกับยังพร้อมกัน <laughs> ไปเรียนที่อากัวมันคนอย่างไร
ที่อาโกมีคนเศร้าเกิน
ลองเลยดิ
เออกูกดจับกูเป็นเป็นนาทีอ่ะถ้าไปลงไหนเห็นบัตรตรงนี้
อยากปืนกับวันนี้ ตั้งกับซุ่มแมปก็ได้นี่ละตรงมังเก้าอ่ะ
เอ้า
มันเห็นกูลงมันเลยมาลง
เดี๋ยว
เออมังเก้าละเดี๋ยวเห็นมัน
โอ้
เลียนหาปืนกันวันเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยแมนมาละฟิวมันสีคม
ตรงนี้อยู่บนเขา
กระสุนกูเลยเก้านัดเนอะอีกพึ่งนึงยังเสร็จ
อยู่บนเขานี่ข้างบนไหนน่าเกินในหนังของนั่งไหนละ
แบบยิงคมแต่เดี๋ยว
ยิ่งยิ่งกูโหดนะวะบอทเนี่ย
เนี่ยบัตรลายจัด
เยอะใช่ป่ะตรงเขาเนี่ยแหละบอทมันชอบลง
มีแต่พวกบอทบอทเท่านั้นแหละชอบลงตัวนี้เนาะฟิว
เออถ้าลงเมืองอย่างเงี้ยว่ามันขากันเต็มเลยได้
พอเจอ
จี
พอเจอคนก็ยิงมาได้ยิกเลยพอเจอคนนี่ยิงมาถือก
เออ
นี่ซีโฟนำกันแล้ว
เอาอยู่นี่วะ ตรงนี้ตรงนี้เข้มซีโฟ
ไปดิเนี่ย
แป๊บ
โอ้โหเฟรมพุ่งกระฉูดเลยนะอย่างไรนี้ มืออื่นพัดกลับมาแล้วตัวนี้มืออื่น
ผ่านไม่นะ
เออ วันพุธมันรีทุกวันพุธ มันจากเดือนนั้นยังรีเทียหนึ่ง
สองเดือนปะ
เดือนหนึ่งหนึ่งเออ
อันที่แล้วมันสองเดือนคือเดือนหนึ่งปะเดือนหนึ่งอะปะ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง สุดกระดอก ของอย่างเกลือ
ห้านี่ เหี้ย ร้อยหกสิบเฟรมร้อยแปดสิบเฟรมเฮ้ยสี่ได้ไหมเนาะ
เสียงรถมากไหม โคตรเกลือ หาของดีไม่เจอ
ปักยิงหัวกันทั้งนั้น โอ้อันนี้ ซ้ำสุดเลยว่ะ
ถ้าไปบ้านคือวางซีโฟร์
นี่แหม่มันยิงกันในไก่เขานี่แหม่
ซีโฟยังกี่ยิงกันอะ
ไปดิไปใส่กันไป
ไปบ้านอะไรนั่นนะมันวางซีโฟร์อะ
หากันแล้วบอกว่า
ก็หนามีคนลงนะ เดี๋ยว ขึ้นเรื่องเขา คนลง เห็นปะ
ยังเงียบอยู่ เงียบเงียบ
อืมเป็นนาละพันเลย
มันวางระเบิดเล่นบ่ว่า
เออประตูเปิดแล้ว เสียงตรงนั้นมา เจออะไรครับพี่นี่ มากเดียวเลย
ไกลบ่อยู่ชิดบ่
มากเดียวเอ้ยอยู่บ้านเลย บ้านนาง เวียนตัวเดียวนะเจอแล้ว กูซ้ำ
ไปพุ่นมาแล้วว่า
เออเนี่ยบางนึง กูจับคนซาได้เนี่ย จับคนช้า อย่า
อยู่ปั๊มน้ำมันเดี๋ยววะ เอ้ยเทิงหลังคาฟิวฟิวฟิวเห็นมั้ยมากศพกู ร้อยเห็นมั้ย
เอาเด้เอาเด้ เอาน้อง
เฮ้ย เหี้ยอยู่ใส่วะ แม่งเข่าหัวกูเลยไอ้สัส เอาดิฟิวมาดิ
น้อง
สวย
มองก็มากเลยครับ
อืม เฮ้ยถือกลาดจิ
อืม ถือกระทะลาด
เนี่ยนี่มองมากเหลืองเลยฟิว
กี่ตัว
อ่ามันสองเหลือยังสองตัวมั้ง
ตรงปั๊มก็มีเลยครับ
เออ
กระทะลาดตัว
ไหนชุบกันอยู่มั้ง
มันย่างไปแล้ว ต้นไม้
อยู่ทั้งอยู่ทั้ง
เจ็บ
เหี้ยหมวกกูกระเด็นเลย ไปฟิวไป
เฮ้ยของน้ำนี่เจ็บ
ต้องน้ำไหนวะ
เอาอย่างนี้ก่อน มาเหลืองเจ็บ เสือสีม่วงอ่ะ ตายเลยตายเลย เหี้ยเหี้ยจัดเลยว่ะเหี้ยว่าตรงนี้ก็มีว่ะ เหรียญนี่ก่อนเหรียญนี่ก่อน
เออเล่นก่อนเพราะกูบ่มีหมวกแล้วนี่เนี่ย
เออ กูเห็นแบบแบบ
อืมหมวกกูมีหมวกไหมกูวะ
อาจจะมีนะ
ไอ้เหี้ยมีหมวกมันหายเลยตัวนี้ นะซ่อมกันเอา
หัวก็หายดิ
เออ ซ่อมกันในชุดซ่อมก็เอาดิ
กูเห็นแบบแบบเป็นคนวะ อยู่ตรงนี้ ตรงนั้นมีชุดพังนะ ข้างบน
เออ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
เรื่องหันละ
จะเอาจะเอา แหลกหัวกัน
อืมเข้าหัวไปสองเม็ดคือบ่นอกว่ะ
บักจุดพังไปเดี๋ยว
ขวากับมาบัด อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่มันยิงสมเหมือนทางบ้านน่ะนี่เพียวเป็นวันนะมักสมกว่า
เอ้ยกูยิงโดน
เดี๋ยวหลังวะเนี่ย
เกี่ยงว่ากูรถเข้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งออกไป เรียบโซนหน่อย
นี่หมวกแม่กูเนี่ย
ไปหาทางนอกมา มีอยู่มีโซบอะไรข้างๆนี่นี่นี่
ไหนวะ
เออถือตีกันก็
ขึ้นสองมัน
มีมี
หมวกแม่หมวกอย่างแฟตเลยเฮีย
เข้ามาเข้ามา ก็ต้องไปเอาวะเดี๋ยวรอเรียบโซนก่อน
หมวกนะ
มีรถมามีรถมา
ขวาเลย
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ว่า
พี่ของทางนี้ จุดทางอยู่มาสมอยู่อยู่มาสมอยู่มาสม
เออรถมากนะกูคือ เอารถเลยนะ เดี๋ยวรถเราแล้ว
จุดทางอยู่มาสมอ่ะ
เออไปเขาต้องไปเขาวงอ่ะ
มึงมีรถบอมีรถมาขับกูดิเฮียออกไปบ่ได้
มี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 
ยิงกูอยู่ไสวะ มึงอยู่ไปข้ามสะพานเองเด็กประเด็น
บ่ไปทางทางไปทางบางเกิด
ขับกูดิ
มาแล้ว ยิงหัว
ไป มึงกดไปอยู่ ท่าเรือดิ
ต้องว่ายน้ำไป ยิงอยู่ เรืออยู่ขวามือ เรือไปนี่ เอ้ยมีคนมีคนเก็บฝ่ายดาบอยู่หน้าเขามึงเห็นปะ
เออ
สองตัวเลยขึ้นเรือยิงมัน
ไป นี่นี่ ไปขับไปไป
มา เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
ว่ายน้ำว่ายน้ำมันดำน้ำ
เออ จอดดักยิงมันหน่อย เห็นปะ
บ่ เหี้ยมันดำน้ำตายเลยดิวะ
กูรู้อ่ะ หาดิ เดี๋ยววะ
บ่เห็นวะมันไปรีฟังนี่ดิพี่ว่ามักศพอ่ะ
กูก็บ่รู้เหมือนกัน
อาจเป็นได้นะ
มันขึ้นทั้งเกาะบ่เอาเลย
ก็ต้องไปต่อปะสร้างแม่งก็อ่ะเลียนไกลนี่ฟิว
อืม อยู่สภาพเต็มไหมครับ
เออเขาวงก่อนเขาวงก่อน
เดี๋ยวแล่นไปดักสะพานเลย เขาเนี่ยเลย
เออดักยิงซุ่มยิงทั้งเขานี่ แนมใส่ไปเนาะเนี่ยนะเพื่อบักฮาน่ะมันแล่นขึ้นมา
<laughs> แต่มันหลอดดิ งงเลยนี่
มันขึ้นตายเลยบักที่มึงยิงตัวแรกอะ
ติดตาย จุดพัง
เหี้ยชุดสอมเกาะชุดสอมเกาะอีกหนึ่งไอ้ฟิวมาเอาดิ ไป
นี่เขาของเขาบ่เข้ม
เออ
นอกตัวนึง เหลือชุดพัง พังเรื่องกู
อีกขวาปะต้องเรียนขวาปะ
อืมไม่น่าไปชุบกันนะ
เฮ้ย โหไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่เลย เอาเห็นละริมเขานี่
เหี้ยเกือบแตก
ตั้งหลักตั้งหลัก
ต้องฉีกขวาไปเรื่อยๆป่ะฮะ
อืม
วันแลนออกมาหาเอาเนี่ยได้กัน
ออกไป มากับแค่เอา รถมาหมด
เป็นรถมารถมา
ไว้ไปก่อนไว้ไปก่อน เอ้า โอ้หินหินหลังเข้มหินข้างบน
โอ้ยสัตว์เหยียบเลย
เฮีย พวกนี้ขับรถมาคนเดียวนี่หว่า
เออ เออมันเถือกมันเถือกมันเถือก เหี้ยสลมส